ไป ชุ่มคอ นี่น้ำจิ้มเรียบร้อยแล้วครับ ตักราดเลยเด็กครับนี่นี่ โอ้ ว้าว เหมือน ใครเอา ไปสู้รบกันในปากผมอะ <laughs> นึกถึงปัญหาพูดในปากเขาเนี่ย ม่วงหาวมะนาวโห อือหือ สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับ จะทำเมนู หอยครับต้มหอยนี่นี่ นี่ครับ ดูหอย เห็นไหม หอยตัวใหญ่ๆครับหอยเชอรี่บรรยากาศฝนก็กำลังจะตกครับไปงมหอยมานะครับดูอ่ะ ต้มหอยผมก็ง่ายๆครับ นี่ ผมก็ใส่กับตะไคร้ใส่นะครับนี่ ให้มัน มีกลิ่นหอมตะไคร้สักหน่อยนึง แล้วก็ ใส่เกลือนะครับลงไปนะครับ นี่ พอ น้ำพอละลายเกลือหน่อยเดียว พอละ เปิดแก๊สครับเปิดไฟเลยตั้งเตา ปึ๊บ แล้วก็ทิ้งไว้ต้มให้มัน เอ่อให้ฝามันเปิดออกจากปากมันอ่ะ <laughs> มันก็สุกแล้วดูว่ามันสุกแล้วก็พอนะครับ ส่วน ไอ้ แบบนี้ผมจะต้มต้มแล้วก็แกะ แกะแล้วก็น้ำจิ้มราดนะครับแกะเอาลูกกระตามันออกกันได้กินง่ายๆเนาะแล้วก็น้ำจิ้มราด แซ่บๆเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยผมได้แกะหอยเรียบร้อยแล้วนี่ มีแต่ตัวใหญ่ๆครับ ว้าว ต่อไปนะครับ ผมก็จะมาทำน้ำจิ้ม ใส่พริกลงไปก่อนนี่ แล้วก็กระเทียม นี่หัวใหญ่ๆ ตำครับ เอาละครับนี่ใส่มะขามบับลงไป ตำพริกไอ้ตำพริกเอ่อพอประมาณนะครับมะขาม แล้วก็ ใส่วะ แซ่บๆของแซ่บครับ ผงนัวผงชูรสใส่หลายแซ่บหลาย น้ำตาล น้ำปลา ซัดเข้าไปพี่น้อง จวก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  นี่น้ำจิ้มเรียบร้อยแล้วครับ ตักราดเลยเด้อครับนี่นี่ โอ้ ว้าว สุดยอด เรียบร้อยพร้อมรับประทานแล้วครับผมแซ่บๆหอม นะครับนี่ได้แล้ว โอ้ ต้มหอยเชอรี่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับราดราดลงไปนะ เสียงจะดังๆนิดนึงเนาะ <laughs> นี่มาโอ้ตัวยังใหญ่เลยครับนี่ โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆก็มี มะเขือแตงแล้วก็ นี่ใครเคยเห็นไหม ของแท้ครับ ของเปรี้ยวนี่ของส้ม มะม่วงหาวมะนาวโหบ่มา <laughs> ทีมงาน ขอ น้ำจันสักแก้ว แซ่บๆ <laughs> นี่ครับกินคู่กับหอยพอดีพอดีเลยนะนี่ <laughs> อ่า โอ้ย ไป ชุ่มคอ ขอบคุณครับ มาบัดทีนี้ นี่ครับ โอ้ อืม กรอบ หวาน อืม สุดยอด เนี่ย โอ้ เป่งๆเลยครับ อืม หวาน โอ้แซ่บแท้ว่ะ กับแกล้ม <laughs> รุดปาก กับแกล้มแซ่บ มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย ดูครับ อืม อืม ครับ บรรยากาศ บ้านนอก ก็จะมีเสียง อะไรต่ออะไรรบกวนหน่อยนึงนะครับ เนาะมีเสียงไก่เสียงกา <laughs> มา อืม เด้งเลยครับ อือหือ ก็แบบ มันกรอบ สุดยอดเลย ลองแบบ อันนี้ อะไรนะมะนาวโห มะยมหาวมะนาวโหแม่นปะ อือหือ โอ้ ตาแจ้ง วะ แต่ตัวน้อยๆก็แซ่บเลยครับเนี่ย ตัวน้อยๆมันเนาะ อืม ชิม อืม หวาน กรึบๆอ่ะ ผมก็ชอบตัวใหญ่ๆแล้ว นี่พี่น้อง ดูครับ โอ้ มา อือหือ อือ สุดยอด อืม อืม มะยมหาวมะนาว ใส่ลงไป อือหือ เหมือนใครเอาไปสู้รบกันในปากผมอะ <laughs> นึกขีปนาวุธในปากเขาเนี่ย อือหือ สุดยอด ว้าย นี่ อืม ตัวกลางๆครับกินดี กินแซ่บ อือหือ ตัวใหญ่ๆมันจะ คือถ้าใครฟันไม่ดีเนี่ย นะ มันจะเหนียวหน่อยนึง แต่ตัวกลางๆน่ะน่ากิน ประมาณนี้นะครับ ตัวผสมเนี่ยกำลังกินเลยใส่กลางๆ อืมกรอบหวาน เขาเรียกว่าไส้สาวๆเนาะ แซ่บ เนี่ย พอดี อืมพอดีคำ หวาน สุดยอด ขอน้ำจานหน่อยครับ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย อาหารง่ายๆบ้านเรา แต่จะมีเสียงรบกวนหน่อยนึงนะครับ โอ้ขอบคุณครับ ดื่มมือคนรู้ใจดื่มพันจอกก็ไม่เมาว้าย แซ่บๆ ของแท้ อื้อหือ ฮะ โอ้ นี่ครับ อืม ม่วงหาวมะนาวโห อือหือ ขนลุกครับ ขนลุก เปรี้ยว เปรี้ยวคัก อืม อืม หวาน ใส่กลางๆ หวานมาก อืม มา หัวใหญ่ๆ อืม มะเขือ อืม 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 ยอด บรรยากาศช่วงนี้ก็หน้าฝนนะครับ จะเข้าหน้าฝนแล้ว อืม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนั่นแหละ อย่างว่าเนาะ บ้านเอง นี่ มา ลุยกันต่อครับ นี่ โอ้ มันกรึบครับพี่น้อง กรึบ กรึบดีเหลือเกิน อือหือ อืม เสียงไก่ แซ่บๆ อืม อืม เสียงฟ้าร้องครับ อ่า มา นี่ โอ้ นี่ อืม อ่ะ มะม่วงหาวมะนาว อืม เดี๋ยว ว่า เอาละครับ อ่า เปรี้ยว ว่ากินบ่เบิดดอก หลายโพด <laughs> เอาครับ คลิปนี้ก็ขอ ฝากไว้นี่ หอยเชอรี่ ต้ม ต้มแล้วเราก็มาแกะเอาตาออกนะครับ แล้วก็ ราดน้ำจิ้มแซ่บๆเนาะ เป็นกับแกล้มแซ่บไปเลยกรึบๆหวานๆครับ เมนูง่ายๆบ้านเองเนาะ คลิปนี้ก็ขอ ไปแล้วครับ ลาไปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย